เพราะว่าบรรยากาศก็คือคนเยอะมากก็คือพอรู้เนี่ยคือเราก็อยากมาช่วยครับ ครับ
ความจริงหลักๆแล้วไม่ใช่เป็นเราครับคือเราที่ช่วยน้องนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะคือทางบ้านมากกว่าครับเพราะว่าส่งของมาเยอะมากทั้งยาทั้งแบบว่าผ้าอนามัยอะไรพวกนี้ครับก็โอ้โหภูมิใจครับที่แบบว่าได้มาช่วย
ก็เหมือนคือฝากไว้ครับคือคนที่อยากช่วยเหลือเนี่ยส่วนใหญ่คือคิดว่าเฮ้ยเอาของมาส่งเป็นเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าเป็น
ของแห้ง
ของที่ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคืออย่างพวกเนี้ยคือต้องต้มเลยครับมันจะลำบากอยากให้แบบว่าสามารถทานได้เลยพอใช้ได้เลยก่อนบ้างก็พอหรือว่าตอนนี้ที่ขาดเลยนะครับก็จะมีพวกยาสีฟันยาสีฟันครับที่เพราะว่าส่วนใหญ่เขาส่งเป็นแบบว่าพวกมาม่ามาให้ก่อนก็อยากส่ง
ยาก็สำคัญนะครับเพราะว่ายาแบบยังน้อยมากอยู่อย่างพวกอาหารสำเร็จรูปพวกอาหารแห้งก็เยอะแล้วแต่ว่ายาก็สำคัญมาก
เยอะมาก ใช่ครับยาแก้โรคยาอ่อนหรือว่ายาแก้ปวดหรือว่าเวลามีแมลงสาบของคนที่มาเนี่ยก็มีน้ำล้างใช่ก็อยาก
นิดนึงนะของเด็กนะครับยาของเด็กเนี่ยที่ส่งมาก็จะเป็นของผู้ใหญ่ ก็จะเป็นชุดอย่างที่ลุงเห็นนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าใครแบบว่า ยาเด็กสำคัญครับน้องๆเยอะเลยอะผมว่านะครับ
ใช่ก็สำหรับใครที่มาไม่ได้นะครับผมก็ส่งแรงใจมาแล้วก็ดูแลให้ความส่งช่วยเหลือกันว่าครั้งนี้ถ้าเกิดเป็นเราหรือว่าโดนแบบว่าน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับใจตัวเองก็อยากให้ช่วยเหลือกันนะครับ ครับผมก็ของผมอย่างนี้คือผมเหมือนเป็นตัวกลางครับผมก็คือผมก็มีกลุ่มแฟนคลับอยู่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าผมก็อยากจะกระจายครับแบบว่าให้ช่วยเหลือกันเพราะว่าแฟนคลับก็น่ารักมากครับช่วยเหลือกันมาได้มาถึงตรงนี้ก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันเพราะว่า ไม่ใช่แสนนะ เพราะว่าดีใจที่เขาแบบช่วยเหลือกันก็ใครที่มีกำลังนะครับอยากให้ไม่ต้องเยอะคนละนิดคนละหน่อยแต่ว่าพอมันได้เยอะ ใช่ก็อยากช่วยเหลือ ใช่ครับ
ก็อย่างวันนี้ผมว่าหลายคนนะครับก็ถ้าอาจจะไม่มีทรัพย์นะครับมากพอก็มาช่วย
ใช่ ช่วยกันเลย
เยอะมากครับต้องขอบคุณจริงๆครับคือแบบแฟนๆช่อง 3แบบเยอะมากแล้วแบบมาช่วยกันโอ้โหแบบเยอะขอบคุณจริงๆครับ
เลยครับ
ครับ
ก็ช่วยเหลือ
กำลังยุ่งอยู่เลยครับจัดของ
ได้ครับ
อ๋อ คือ Ron เนี่ยเขาเอาแฟนคลับมาช่วยครับของผมเนี่ยเอาแฟนคลับเหมือนกันแต่ว่าผมของกลับ ไม่ใช่พี่ คือนัดจะมาเอาของกลับผมไม่ใช่ล้อเล่น
ของกลับ ไม่ใช่ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มากครับ โอ้โหครับ
เอาเลยเอาข้าวสารจบเลย
ทำท่าเหมือนหมดสภาพ
นั่งลงนั่งลงก่อนให้น้องถ่ายรูปก่อน เราถ่ายเร็ว
ไม่
สวยใจงาม อ้าวทำไมงั้นอ่ะ ไปถ่ายโอเคไหมแล้วโอ๊ย ไม่ได้ถ่ายพวกเราเหรอ แกหันหลัง ใช่เอาแกด้วยดิ
ไม่เอามันน่าเกลียด ลงก่อนลงก่อน
มาแล้วดาวมาแล้ว
ดาวมาดาวมา
พี่ดาวก็ถ่ายจาก
พี่กิต
โอเค
เนี่ย
ช่วยนะ
เฮ้ยกระเป๋าอ่ะ อ่ะหน้าเหนื่อยหนึ่งสอง แก ขออีกรูปหนึ่ง อ่ะ
เมื่อกี้เอาให้โบเสร็จทุกคน
เอาท่าเย่ด้วยเย่หนึ่งสองสาม
ขอร่วมไปที่นึงขอร่วมไปที่นึงเมื่อกี้เอาใหม่เอาเห็นทุกคนนะขอท่าใหม่
ต้องทำท่าเหนื่อยใหม่เร็วพี่หน่องเข้าไป
ดาวเร็ว
เหนื่อยเหนื่อยตอนถ่ายรูปเนี่ย เข้าแฟมแล้ว
ใส่ไว้ยังเห็น
ไอ้กิดนั่งดิหนึ่งสอง
เบียร์บ้านเลยด้วย
ดูพี่ก่อนนะ
นี่ต่อไปนี้ไปออกกำลังกาย
บางเวลา
พี่ขอรูปหนึ่งไปแล้วแล้วไปร่วม ไป
อะไรอ่ะ
เขาไม่รวมเดี๋ยวให้ดูเลย
ฟังโน้น